ก็มีเรื่องเล่านะครับ CBR 150 นะครับ น่าจะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ ไฟ LED นะครับ มีอาการนะครับ บิดคันเร่งนะครับ เวลาบิดไปแล้วนะครับ เราสมมุติว่าคันเร่งของเรา มีทั้งหมดประมาณ 100%ใช่ไหมเราตีไปเลย 100%เราบิดไปที่ประมาณ ต้นไปเลย บิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไปถึง 50%แล้วเครื่องก็ยังทำงานปกตินะครับ 70% 80% 90% ในเมื่อเราบิดจมปอกเลยสุดเลย 100%มีการนะครับ เครื่องมีการรอบเครื่องมีการวูบตกลงไปนะครับ แล้วก็ดับไปเลยบางทีก็ดับไปเลย บางทีก็สะดุดปัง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 ไม่ใช่รอบตัดนะครับ แล้วก็แล้วบางทีนะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปสะดุดที่รอบสุดเลยก็ได้รอบ 100%เนี่ยบางทีมันอาจจะสะดุดเพื่อนๆแยกไปเลยประมาณทุกๆ 10%น่ะบางทีมันอาจจะสะดุดที่ 10% บิดไปแล้ว บางทีก็อาจจะเป็นที่ 30% 40% 50% อย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ประมาณรอบใดรอบหนึ่งอ่ะที่มันเป็นตรงจุดนั้นที่มันจะสะดุดปังๆอ่ะถ้ารอบอื่นอ่ะบิดคันเร่งเลยไปรอบอื่นแล้ว ถ้าเครื่องกลับมาเป็นปกตินะครับ คือผมสงสัยอยู่ตัวนี้ครับเพราะว่าผมทำมาหลายคันเหมือนกัน ก็ไม่ต้องใช้ด็อกเตอร์ผมก็ใช้มิเตอร์วัดได้นะครับ แต่ผมจะมีคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับเอาไปดูก่อนว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรแล้วก็ที่ผมเจอนะครับ เอาไปดูเลยนะครับคลิปอะ คันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ประมาณ 80 90 100%นะอยู่แถวๆนั้นแหละผมก็บิดคันเร่งดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าผมบิดสุดบิดคันเร่งสุดไปแล้วรอบเครื่องมันจะตกนะครับ บิดสุดแล้วตกแบบนี้เลยครับ มีอาการรอบสวิงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ผมก็สันนิษฐานไว้ว่านะครับรถคันนี้อาจจะเป็นที่ TPS sensor ปั๊มหัวฉีดนะครับปั๊มติ๊กแล้วก็หัวฉีดปั๊มหัวเทียนอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็รถคันนี้เขา ไม่ได้ทำการ service นานเหมือนกันผมเห็นขับแถวเนี้ยไม่ได้ทำการ service อะไรก็เจ้าของรถเขาได้เอารถออกไปแล้วนะครับ ถ้าหากว่ารถคันนี้มาให้ผมเช็คอีกผมได้ตรวจเช็คลิ้นเร่งแน่นอนครับว่ามันมีปัญหาหรือเปล่าสายไฟอะไรมีปัญหาหรือเปล่านะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ ถ้าว่ารถคันนี้มาหาผมอีกรอบเนี่ยก็ เพื่อนๆได้เห็นแน่นอนครับว่าผมเช็คอะไรบ้างเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ